ความรักที่ได้จากการอ่านนิยาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmarks Story นะคะ และนี่ก็คือรายการ Books and Bites ที่จะชวนทุกคนไป read eat enjoy ไปกับการกินแล้วก็เมาท์มอยหนังสือค่ะ วันนี้เนี่ยไม่ได้เตรียมอาหารการกินอะไรเอามาไว้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้พออยากจะมา wrap up สิ่งที่เราได้จากการอ่านนิยายที่จะทำรายการ Books and Bites ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาของรายการนี้นะคะ ซึ่งหลักๆเลยอ่ะพลอยรู้สึกว่าสิ่งที่พลอยได้เนาะมันคือเรื่องของความรักจากการอ่านนิยาย โดยที่ความรักที่เราพูดถึงเนี่ยจะมี 3 เรื่องด้วยกัน อันแรกก็คือเรื่องของการได้รักตัวเอง อันที่ 2 ก็คือการได้รักชีวิต และรักที่ 3 ก็คือการรักคนรอบข้างค่ะ ตั้งแต่เราทำ Books and Bites มาเนี่ยก็มีนิยายที่แบบเข้ามาผ่านหูผ่านตาผ่านมือเนาะได้อ่านประมาณแบบเกือบ 20 เล่มเลย แล้วพลอยก็รู้สึกว่านอกเหนือจากการที่เราได้ฝึก empathy เข้าอกเข้าใจคนอื่นผ่านการอ่านนิยายแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากทั้งตัวละครสอนเราตรงๆกับชีวิตของตัวละครที่บอกใบ้ในเรื่องของความรักให้กับเราเนี่ยมันสามารถทำให้เรามองเห็นการรักตัวเองได้มากขึ้น มองเห็นการรักชีวิตได้มากขึ้น มองเห็นการรักคนรอบข้างได้มากขึ้น อย่างแรกเลยเนี่ยความรักที่มีให้กับตัวเองหรือว่า self love เนี่ยค่ะมันถูกสะท้อนแล้วก็ถ่ายทอดออกมาชัดเจนจากหนังสือนิยายหลาย ๆ เล่มเลยนะคะ เรื่องแรกที่พลอยได้จากการอ่านนิยายเกี่ยวกับการรักตัวเองเนี่ยเนาะคือมันทำให้เราอะได้รู้จักแล้วก็มองเห็นตัวเองจริง ๆ มี awareness ว่าตัวเราเองเป็นยังไง ซึ่งมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการรักตัวเองที่สำคัญมาก ๆ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงใช่ปะเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องยอมรับอะไร และเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องโอบกอดอะไรในตัวเราเนาะ เพราะฉะนั้นคือการที่เราได้แบบมองเห็นตัวเองเราได้รู้จักตัวเองจริงๆ มันก็ทำให้เราเป็นขั้นแรกในการที่จะสามารถรักตัวเองได้ อย่างหนังสือเรื่องปาฏิหาริย์7วันสุดท้ายของชีวิตอะค่ะ มันก็มีวิธีการหนึ่งที่พระเอกกับนางเอกเนาะตัวละครหลักสองคนเนี่ยเขาแบบวิญญาณหลุดออกจากร่างแล้วก็ได้มองเห็นตัวเองในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับได้มองเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นยังไง ได้ลองมองตัวเองแบบถอดจิตดูอะไรเงี้ยเนาะอันที่สองที่แบบเป็นความรักตัวเองเนี่ยก็คือทำให้เรามองเห็นการยอมรับตัวเองจริงๆมันมีหนังสือหลายๆเล่มมากที่พูดถึงด้านที่แบบไม่ใช่ด้านที่ดีอ่ะเป็นด้านที่อาจจะเป็นด้านมืดด้านที่เราไม่ชอบหรือว่าด้านที่เราเกลียดตัวเองอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราอ่ะสะท้อนเนาะว่าแบบเฮ้ยไอ้ด้านที่เราทำผิดพลาดในอดีตจนเราแบบไม่ชอบตัวเองอย่างคุณทกโก ในหนังสือร้านไม่สะดวกซื้อของคุณทกโกอย่างเงี้ยหรือแบบด้านที่เรารู้สึกว่าสะท้อนออกมาแล้วเราคิดว่ามันเป็นด้านมืดอะไรเงี้ยอย่างแบบเรื่องของความอิจฉาของจูนใน Yellow Face หรืออย่างเรื่องร้านหนังสือมินาโตะนะคะอันที่แบบค่อนข้างล่าสุดเนี่ยมันก็ได้เห็นว่าแบบเด็กน้อยในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างแล้วมีความเชื่ออะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องจนทำให้มันมีผลต่อชีวิตเขาอะไรเงี้ยการกลับไปยอมรับด้านพวกนั้นน่ะทั้งความเชื่อที่มันไม่ถูกต้องในตอนเด็กนะทั้งด้านที่เราไม่ชอบตัวเองด้านที่เราเกลียดตัวเองด้านมืดของตัวเองพอเรายอมรับว่ามันมีอยู่และเราโอบกอดมันได้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันสามารถที่จะปลดล็อกความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างให้เราสามารถรักตัวเองได้มากขึ้นมันก็ทำให้เรามีเมตตากับตัวเองได้มากขึ้นเนาะต่อด้านเหล่านั้นในตัวเรานะคะคือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะยอมรับว่าเรามีมันได้เราก็จะไม่สามารถที่จะโอบกอดมันได้ใช่ไหมทีนี้การโอบกอดด้านที่เราเคยไม่ชอบด้านที่เป็นด้านมืดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่การปลอบว่าไม่เป็นไรคือการปลอบตัวเองว่าไม่เป็นไรอ่ะก็สำคัญเนาะแต่ว่าการโอบกอดตัวเองอ่ะมันไม่ใช่แค่นั้นมันคือเหมือนเป็นการย้ายความรับผิดชอบมาที่ตัวเราอ่ะว่าแบบไม่ว่าสิ่งที่ผ่านมามันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคเราสามารถที่จะยอมรับมันได้แล้วก็ยอมรับว่ามีเขาคนนั้นอยู่ในตัวเราไม่โบยตีเขาแล้วก็ทำให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ยเรากำลังจะเดินหน้าต่อไปได้แล้วนะตอนนี้ทุกอย่างแบบปลอดภัยไม่จำเป็นต้องรู้สึกแบบนั้นก็ได้ความรักตัวเองอันที่3เนาะก็คือความรักที่ได้เข้าใจคุณค่าที่ตัวเองต้องการในชีวิตอย่างเรื่องเธอผู้เป็นดุจดั่งดวงดาวเนี่ยค่ะมันก็จะมีตัวละครที่เราชอบมากๆเนาะมันทำให้เราสะท้อนให้เห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจตัวเองว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตต้องการใช้ชีวิตแบบไหนมีความเชื่ออะไรแล้วก็แค่ใช้ชีวิตไปตามนั้นน่ะไม่ว่าสังคมจะมองเขาว่ายังไงไม่ว่าจะถูกตัดสินว่ายังไงเขาก็ไม่ได้สนใจเขาแค่รู้ว่าตัวเขาต้องการอะไรก็ค่อนข้างเป็นแบบตัวละครที่เรา respect มากๆรวมไปถึงอย่างใน The Archer อย่างเงี้ยค่ะแม้ว่ามันจะเป็นนิยายปรัชญาเนาะที่แบบว่าคนที่เก่งธนูแต่ว่าแบบตอนนี้เป็นช่างไม้อะไรเงี้ยมันก็สะท้อนให้เราได้เห็นว่าจริงๆการที่เราจะทำในสิ่งที่เรารักเรามี passion กับมันเราแบบมี energy กับมันอะมันสำคัญกว่าการที่เราจะทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีหรือทำในสิ่งที่สังคมบอกว่าเราทำได้ดีเราควรทำการฟังที่เสียงข้างในของเราการฟังที่ใจของเราอ่ะมันน่าจะสำคัญที่สุดแล้วเราจะได้มีชีวิตที่มันสอดคล้องเนาะกับคุณค่าที่เราเชื่อนั่นแหละมันก็คือการแบบได้รักตัวเองจริงๆได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆหรืออย่างในเรื่อง Million Dollar Man นะคะมันก็จะพูดถึงเรื่องของการเงินเป็นหลักใช่ปะแต่หลักๆแล้วว่าในเรื่องนี้มันก็ทำให้เราอะได้เห็นว่าการที่เราจะต้องใช้เงินไปแลกเอาคุณค่าอะไรบางอย่างมาเราก็ควรจะต้องเข้าใจเนาะว่าเราอะต้องการคุณค่าอะไรเพราะว่าเงินก็เป็นสิ่งที่เราต้องเอาอะไรบางอย่างไปแลกมันมาใช่ปะแล้วถ้าเราจะเอาสิ่งนั้นอะไปแลกอะไรบางอย่างมาอีกทีอะเราก็น่าจะต้องรู้ว่าแล้วจริงๆตัวเราต้องการอะไรเพราะไม่งั้นอะก็กลายเป็นว่าเราเอาพลังงานของเราเนี่ยไปแลกมากับอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้ต้องการไม่ใช่คุณค่าที่เราแบบรู้สึกว่ามันสอดคล้องหรือจำเป็นกับชีวิตของเราจริงๆการอ่านนิยายมันก็เลยทำให้เราได้มองเห็นการรักตัวเองได้กระตุกต่อมความรักตัวเองในแง่มุมเหล่านี้เนาะมากขึ้นและสำหรับตัวพลอยนะคะคือการที่ได้ทำ Books and Bites เนี่ยมันก็ทำให้เราอะได้อ่านนิยายเยอะและได้เห็นการชื่นชมชีวิตการรักชีวิตขึ้นมาอันแรกเลยคือการรักชีวิตในแบบที่เราเข้าใจความหมายของชีวิตอะคือแม้ว่าณวันนี้ไม่ได้แบบเข้าใจได้อย่างถ่องแท้นะแต่ว่าหนังสือที่เราได้อ่านมันก็สะท้อนเรื่องเหล่านั้นออกมานะคะอย่างเช่นร้าน Tenderness เนาะคือถ้าเราอะเอาแต่เลือกในสิ่งที่แบบเราทำได้ดีใช่ปะสิ่งที่สังคมบอกว่าดีแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันหมดวาระ ในการที่จะทำสิ่งเหล่านั้นเหมือนคุณตาไข่ตุ๋นอะในเรื่อง Tenderness เนี่ยเราจะเรียนรู้ในการที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ยังไงถ้าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความหมายของชีวิตเราอะมันสิ้นสุดเวลาที่จะทำสิ่งเหล่านั้นลงแล้วอะไรเงี้ยสิ่งที่พลอยคิดได้หลักๆจากการได้อ่านเล่มนั้นก็คือว่ามันก็คงจะเป็นการชื่นชมชีวิตที่อยู่ณปัจจุบันนี้ แล้วก็มองเห็นสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเลยก็ได้ความสัมพันธ์หรือว่าการให้ของคนอื่นที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเราได้รับมันมามันก็จะทำให้เราแบบมีรู้สึกมีความหมายในชีวิตได้ง่ายขึ้นจากคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวอย่างชีวิตธรรมดาธรรมดาของซัมโปะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการแบบ appreciate สิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวนะโดยที่แบบซัมโปเองเขาก็จะค่อนข้างรู้ตัวดีใช่ไหมว่าเขาต้องการอะไรเขาชอบอะไรเขาเป็นคนแบบไหนมีความสุขกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยแม้ว่าจะแบบแค่เป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะแต่แบบเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาชอบไม่ได้เป็นความสุขที่มันเกิดขึ้นจากแบบสิ่งที่สังคมบอกว่าสิ่งนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยซัมโปก็เป็นอะไรที่ทำให้เราได้รู้สึกว่าก็ลอง appreciate อะไรง่ายๆเล็กๆที่มันอยู่รอบๆตัวเราดูไหมอันที่3ก็คือ การ appreciate ชีวิต การรักชีวิตเนี่ยมันคือการที่เราอาจจะไม่ได้มีเส้นทางเดินชีวิตที่มันแบบประสบความสำเร็จเสมอไป มันอาจจะมีเรื่องที่ล้มเหลวหรือว่าไม่ได้เป็นดั่งใจเนาะเหมือนกับคุณแม่ในร้านอากานานะเบเกอรี่ใช่ปะแต่ว่าชีวิตที่ล้มเหลวอ่ะมันก็ไม่ใช่ชีวิตที่สูญเปล่าไงมันก็ยังมีความที่เราสามารถที่จะรักในชีวิตนี้ต่อไปได้ เพราะความล้มเหลวเหล่านั้นมันอาจจะนำพาไปสู่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมก็ได้ หรืออย่างน้อยถ้ามันยังไม่ได้นำไปสู่อะไร มันก็ทำให้เราได้มีบทเรียนอะไรบางอย่างกับสิ่งเหล่านั้น การรักชีวิตแล้วก็ชื่นชมชีวิตอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราได้มองเห็นว่าเราอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ คืออย่างในคดีฆาตกรรมภูเขาไฟฟูจิอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคเรื่องแกนหลักมันก็คงเป็นเรื่องของคดีเนาะแต่ว่าการบรรยายหรือการพูดถึงภูเขาไฟฟูจิอ่ะมันทำให้พลอยอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าภูเขาไฟอ่ะมันก็คือแบบเป็นธรรมชาติที่น่ามหัศจรรย์แล้วก็ยิ่งใหญ่มากแต่เราเองก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติเหล่านั้นและการได้ไปอยู่ในแบบธรรมชาติเหล่านั้นไปแบบเห็นเรื่องของการบรรยายการปีนเขาหรือว่าความเชื่อต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับภูเขาไฟอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงระหว่างเรากับธรรมชาติอยู่มากเหมือนกันแล้วมันก็เป็นความเชื่อมโยงอะไรที่แบบน่าซาบซึ้งใจ มันน่าแบบน่าชื่นชมอะไรอย่างนี้ความรักอันสุดท้ายเนาะที่ได้มาก็คือว่าเป็นความรักกับคนรอบข้างนะคะอย่างในหนังสือที่ชัดเจนที่สุดที่พูดถึงเรื่องความรักกับคนอื่นเนาะก็คือเรื่องของเดือนเมษายนพาใครบางคนกลับมาที่มันทำให้เราอะได้คำตอบที่ดีมากๆกับคำถามที่ว่า จะทำยังไงให้รักไม่จบลงมันก็คือการแบบได้นึกถึงวันแรกที่ได้รู้สึกรักอยู่เสมอคือถ้าแบบมันยังมีความรู้สึกนั้นให้จดจำให้นึกถึง ขึ้นมาได้อยู่ตลอดเวลามันก็ยากที่ความรักมันจะจบลงแล้วก็อย่างในหนังสือฆาตกรรมในตระกูลอิโนะงามิอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบแทบจะไม่มีความรักอยู่ในนั้นเลยนะแต่พลอยก็รู้สึกว่ามันสะท้อนให้เราเห็นว่ายิ่งความสัมพันธ์กับคนรอบตัวกับคนใกล้ชิดกับคนในครอบครัวเรายิ่งต้องให้ความใส่ใจมากๆที่จะทำให้มันแข็งแรงมันไม่ควรที่จะทำให้เกิดความแบบเป็นบาดแผลเป็นปมในใจกับคนที่อยู่ในครอบครัวของเรา มันก็ damage รุนแรงจนสามารถที่จะทำให้แบบตกทอดไอ้บาดแผลเหล่านี้ตกทอดกันไปจนรุ่นสู่รุ่นได้ สุดท้ายก็คือ สุดท้ายจริงๆก็คือความรักในเรื่องของการอ่านเนาะ เพราะว่าการที่เราได้อ่านหนังสือที่มันแบบถูกจริต ถูกสไตล์ของเราอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นหนังสือที่มีความรู้หรือว่าแบบได้อะไรมากมายแต่ว่าเราอ่านแล้วมันบันเทิงอะอย่างแบบเซตของ Percy Jackson หรือว่าใดๆที่เกี่ยวกับ Harry Potter อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้เรายังคงความรู้สึกรักในการอ่านได้อยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ที่มา wrap up Books and Bites ที่ได้ทำมาทั้งหมดในวันนี้นะคะก็เพื่อที่จะบอกกับทุกคนว่าในซีซั่นนี้เราอาจจะมีคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับรายการ Books and Bites คือช่อง The Bookmark Story ก็คงยังทำต่อไปเนาะยังดำเนินต่อไปทุกวันนี้มันมีรายการขึ้น2รายการก็คือเป็นไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับการอ่านเกี่ยวกับหนังสืออะไรเงี้ยทุกๆวันเสาร์ใช่ไหมแล้วก็มี Books and Bites ที่เป็นทุกๆวันพุธนะคะแต่ว่า Books and Bites นะตอนนี้พลอยคิดว่าเราจะลงคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้หายไปเลยอาจจะเป็นแบบจบซีซั่นนี้แล้วเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าถึงเวลาที่เหมาะสมก็อาจจะกลับมาอีกครั้งซึ่งเหตุผลหลักๆอ่ะมันก็คือในตอนที่พลอยจะทำ Books and Bites เนี่ยเรารู้สึกว่าแบบมันมี energy เยอะมากแล้วมันก็แบบมีความจักจี้ท้องอ่ะนึกออกปะเวลาที่เราจะทำอะไรเราจะรู้สึกจอยเราจะอยากทำมันมากๆอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบนั้นแต่พอทำไปเรื่อยๆอ่ะความรู้สึกนั้นเริ่มหายไปเราพยายามที่จะ recover มันแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้กลับไปเหมือนกับวันแรกอาจจะเป็นเหตุผลในข้อที่2ที่มันเกี่ยวเนื่องกันก็คือว่าพลอยเองอาจจะไม่ได้อ่านนิยายมากขนาดนั้นในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าเน้นอ่านหนังสือที่เป็นแนว knowledge เป็นแนวแบบ non fiction อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอต้องมาอ่านนิยายอ่ะเราเริ่มรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นความรับผิดชอบที่เราอาจจะต้องฝืนหรือต้องพยายามมากๆให้อ่านให้จบให้ทันในทุกๆวีคอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นการ force ตัวเองมากเกินไปจนมันอาจจะทำให้เราเองสนุกน้อยลง joy น้อยลงก็เลยคิดว่าเอาระดับอารมณ์ของตัวเอง <laughs> ให้มัน maintain อยู่ประมาณนี้ให้เรายังมีความรู้สึกดีกับรายการนี้แล้วก็เมื่อตัวเองพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีกับทั้งตัวเองกับทางช่องแล้วก็กับทางคนดูด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบ EP ไหนชอบคลิปไหนของรายการ Books and Bites เนาะที่เรามากินไปเมาส์หนังสือไปชอบคลิปไหนก็มาเม้นบอกให้กำลังใจกันหน่อยแล้วก็สำหรับเนื้อหาอื่นๆต่อไปในช่อง The Bookmark Story เนี่ยใครอยากดูแนวไหน ชอบคอนเทนต์แนวไหนก็มาเม้นบอกกันได้ แล้วก็รอติดตามชมกันต่อไปนะคะว่าจะมีรายการใหม่อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเมื่อไหร่สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ Read Eat Enjoy บ๊ายบาย.